เอาละครับทุกคนในที่สุดนะครับก็มาถึงซีซั่นสามแล้วนะครับโอ้ยกว่าจะได้เล่นเนาะคือแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมได้บอกไปว่าผมถ่าย part อันนี้ไปแล้วเนี่ยคืออ่าถ่ายซีซั่นสามไปแล้วนะครับ part แรกเนี่ยผมกลับไปเช็ค footage นะครับ แม่งภาพดำนะครับ <laughs> ภาพดำอยู่โอ้โหเป็นสิบนาทีเลยอะเพราะงั้นอ่าผมถ่ายใหม่หมดเลยนะครับอันนี้คือเป็น save ใหม่ที่ผมได้เริ่มเอาตัวละครใหม่เข้ามานะครับก็อ่าสุ่มนะครับสุ่มตัวละครมาทั้งหมดเลยสามตัวนะครับอ่ะไม่พูดอะไรแล้วเรามาดูตัวละครดีกว่านะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับคนแรกนะครับทางซ้ายเนี่ยชื่อว่า โอ้โหออกเสียง ที เอช ด้านหลังมันยากกว่าเดี๋ยวนะเอ่อ Sun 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 Josie นะครับเอาเอาซันแล้วกันนะโอ้ยพูดยากชิบหายเลยอ่าซันนะครับเป็นคนที่มีอาชีพอ่าพื้นอ่าพุทธเอ้ยพื้นเพเนี่ยเป็นคนตัดไม้นะครับก็อ่าและมีอุปนิสัยที่ขำง่ายนะครับ laugh easily นะก็เป็นคนที่อารมณ์ดีนะครับและคนนี้เนี่ยกว่าผมจะสุ่มได้นะคืออ่าผมผมหมายถึงว่ากว่าผมจะสุ่ม trait Immortal ได้เนี่ยคือมันเป็น trait ที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วครับคือมันเป็น trait มหาเทพในตำนานนะครับเพราะว่ามันบวกเลือดเยอะมากนะครับดูเลือดซันนี่ครับแม่งร้อยหกสิบกว่าเลยนะคือถึกสัสๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอ่ะอันนี้คือคนแรกนะครับคนที่สองนะครับชื่อว่าเจมี่นะครับเจมี่เฮลเบิร์ตนะคนนี้เนี่ยมีอาชีพคือ Hall Monitor นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกไหมนะคือ คนที่มีอาชีพนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือนคุณครูตรวจระเบียบตามโถงทางเดินใน high school อ่ะต่างตามต่างประเทศนะครับก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือคอยดูนักเรียนนะครับจะมีกระดานของเขาอ่ะเป็นเป็นกระดาษไว้จดเรียกชื่อแบบเฮ้ยเจมี่ทำไมไม่เอาเกงใส่ในเสื้อเอ้ยไม่เอาเสื้อในเกง <laughs> เอาเกงใส่เสื้อ ไม่เอาเสื้อใส่ใส่เกงว่าแต่งตัวเรียบร้อยประมาณนี้ครับเขาเขาออกออกแนวแบบเป็นครูระเบียบอะไรเงี้ยนะเออนะฮะก็เจมี่นะครับมี trait ก็คืออ่า hard to kill นะครับ trait นี้เนี่ยก็บวกเลือดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีความสามารถคล้ายๆกับ Immortal นะครับแค่เป็นระดับที่น้อยลงมาหน่อยนึงนะครับก็เจมี่มีเลือดน้อยกว่าซันนะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่ายังสูงมากๆนะครับสูงกว่าตัวปกติเนี่ยสี่สิบ point เยอะเอาง่ายก็เยอะปกติตัวละครเนี่ยเลือดมันจะอยู่แค่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้ใช่ไหมแบบถ้าสุ่มได้โชคดีเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้แต่นี่เป็น trait ที่ค่อนข้าง rare นะครับเพราะว่ากว่าจะกดสุ่มได้เนี่ยคือมือหงิกชิบหายนะครับโอเคเจมี่จบไปนะครับมาคนที่สามนะครับคือคริสเตียนนะครับคริสเตียนกรีสันนะครับคนนี้เนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้นะครับมีอาชีพเป็นคนงานทำทำงานในเหมืองนะครับ miner นะแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรอุปนิสัยที่เป็นคนตื่นเช้านะครับ early rise อะไรวะ riser นะครับก็ อ่าเป็นคนตื่นเช้านะครับดูเป็นคนที่กระฉับกระเฉงดีนะครับกระฉับกระเฉงดีนะแล้วก็มี trait ที่หายากเหมือนกันนะครับก็คือ high pain threshold นะครับเพจอ่ะไม่ใช่เพจ trait นี้เนี่ย อ่าทำหน้าที่เหมือนกับไอ้สองอันแรกเลยคือบวกเลือดเยอะนะครับแล้วก็ อ่าถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็เหมือนแบบ อ่าคริสเตียนเนี่ยเป็นคนที่ทนทานต่อความเจ็บปวดได้ดีนะครับ อย่างเช่นปกติเนี่ยถ้าเราสมมติโดนรถชนใช่ไหมเราจะแบบอ้อยไอ้เหี้ยอ้อยจะตายแล้วอ้อแอะตายนะครับ แต่ถ้าเป็นคริสเตียนเนี่ยแบบโดนรถชนตุ้ม อ้อย เจ็บจังเลยประมาณนี้นะครับ <laughs> เป็นคนที่ทนทานต่อความเจ็บปวดได้ดีมากๆครับ ทั้งหมด สาม คนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมจะเล่นในซีซั่นสามนะครับ ก็ ทีมนี้เป็นทีมที่ผมบิวกว่าจะได้ขึ้นมาเนี่ยแม่งนานชิบหายนะครับ เพราะว่าผมกดเนี่ย สุ่มนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย ชั่วโมงกว่านะ กว่าจะได้บิวนี้เนี่ยคือแม่งนานชิบหายปกติที่จริงเนี่ยผมจะเอา Immortal ให้หมดเลยนะสามคนแต่ว่าแบบ เฮ้ยแม่งกว่าจะกดได้อะไรพวกนี้ทีละอันเนี่ยมันยากนะ เพราะงั้นผมเลยไม่เอา Immortal สามคนนะครับ ผมเอาแค่ Immortal Hard to Kill High Pain Threshold นะครับ โอเค ไม่พูดเลยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับ ไป โอเคครับ มา อืม คริสเตียนใส่ชุดทหารเหรอ <laughs> เป็นคนงานทำเหมืองไม่ใช่เหรอทำไมใส่ชุดทหารวะ เออช่างมัน มาดูหลังรถหน่อย อืม ยา กับอาหารนะครับแต่ไม่มีที่
Let's do this the right way for once and find someplace safe.
ซ่อมรถนะ โอ้ เสียดายว่ะ เสียดายเสียดายเสียดายไม่เป็นไร โอ้ยมาถึงเจอ Bloater เลยเหรอ เดี๋ยวนะ
That's a plague bloater.
แม่เจ้า แม่งไม่ได้สัมผัสบรรยากาศ Lethal Zone มานิดนึงนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับว่าจะตายไหม คือเล่นตัวละครธรรมดาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ Red Talon นะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ตายง่ายนะครับ แล้วก็คือ skill ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการที่จะเอาชีวิตรอดแบบแบบยังไงแบบโดนลุมเยอะๆ เพราะงั้นผมต้องเล่นระวังมากๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ภารกิจหลักๆเลยเนี่ยตอนนี้คือห้ามตายนะครับ ห้ามตายเด็ดขาดนะครับ แล้วก็มีเรื่องชี้แจงนิดนึงนะครับ ก็คือผมจะเล่นซีซั่นสามนะครับใน map Providence Ridge นะครับแล้วก็
I have a bloater in sight.
จะไปจบที่ map อ่าอ่าอะไรวะ Marker Valley นะครับไออี map หนึ่งนะ ก็จะเล่นควบสอง map ไปเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะทำนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นอ่า Legacy Boon เอ้ย Legacy Boon ที่ผม จะเล่นน่ะคือ
I'll be in and out quick.
Sheriff นะครับ หรือนายอำเภอนะ ก็อันนี้โอ้เชี่ยตกใจ เดี๋ยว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  โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มันเกือบร้องแล้ว โอ้ยตื่นเต้นโว้ยตื่นเต้นโว้ย
Come in.
<laughs> เปิดมาก็เกือบจะได้สู้กับซอมบี้เยอะแล้ว โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ๋อลืมบอก Legacy Boon ที่ผมเอามานี้นะครับ ผมมีอ่า Amenity ของ Builder แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรของ Warlord นะ ครับที่จะทำให้เราได้ปืนแล้วก็กระสุนแล้ว
It looks pretty safe. I think we should claim this place and move in.
ก็ ระเบิดมาใช้ในช่วงแรกของเริ่มเกมนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเอา boon ของ Warlord มาใช้ ก็เพราะว่า อ่า Lethal Zone เนี่ย คือถ้ามีปืนไว้ก่อน มันจะถือว่าคุณจะไม่มี วันตายแน่นอนนะครับในช่วง
The pipes are working and the breaker box is connected.
แรกนะเพราะว่า มีโอกาส ที่จะไปเจอกับ Feral ไหนจะ
Enjoy your water and power, everyone.
Juggernaut อีก ไหนจะตัวอื่นอีกมากมายนะครับ เพราะงั้น การที่มีปืนไว้ก่อนแล้วเราไป loot ของเนี่ย แล้วเราพกปืนไปด้วย แล้วไปเจอ Feral อีกเนี่ย
The gear is unpacked. Feel free to lock and load, people.
เราก็จะได้เอา ปืนเนี่ยเจาะหัวมันสบายๆนะครับ ก็เอาตัวรอดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรา
Our first priority has to be gathering materials.
มาดู stat กันก่อนนะครับคนแรกนะ ครับ
We'll need them to improve this place.
อ่า ซันโจชินะครับ ก็ มี stat ก็คือ Immortal แล้วก็ Laugh Easily นะครับ Immortal เนี่ยจะช่วยลดอาการบาดเจ็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเลือด สี่สิบห้า นะครับ ส่วน Laugh Easily เนี่ยบวก สี่ Morale นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่มี อ่า negative effect เลยนะครับ เป็นตัวที่ดีนะฮะ ตัวที่ดีนะครับ ตัวนี้คือ สุ่มมาได้เนี่ยก็รู้สึกภูมิใจนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่สองนะครับ ชื่อว่าคริสเตียนนะครับ คริสเตียนเนี่ยมีอาชีพเป็น อ่า คนขุดเหมืองนะครับ คนทำงานในเหมืองนะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยบวก stamina ไปอีก ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ trait ต่อมานะครับ High Pain Threshold นะ คำอธิบายครับ I want you to hit me as hard as you can <laughs> เออตีเข้ามาให้แรงกว่านี้เลยสิ โอ้โห แม่เจ้า เป็นคนซาดิสเหรอวะ บวกเลือด สามสิบ นะครับ แล้วก็เรียนรู้ skill อ่า fighting ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ Early Riser เนี่ยคือบวก Stamina อีก สิบ นะครับ คนต่อมาครับ เจมี่ เฮลเบิร์ต นะครับ เออ ฮิเบิร์ต นะครับ อ่า เป็นอาชีพเป็นเหมือนคุณครูที่คอยดูแลนักเรียนตรงห้องโถงทางเดินนะครับ แล้วก็จะมี stat ที่อ่าสุ่มมาได้เนี่ย กว่าจะสุ่มได้คือนานมากก็คือ hard to kill นะครับ แล้วก็มี อ่า builder นะครับ เป็น leadership ของ builder นะ ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ ส่วนคริสเตียนเนี่ยเป็น warlord นะครับ แล้วก็คือผมกะว่าผมจะสร้าง sniper tower ก่อนนะครับ เพื่อเอา อ่า ค่าลดลดค่า trade ในบ้านนะครับ ส่วนซันเนี่ยมีอาชีพ เอ้ยไม่ใช่ มี build เอ่ออะไรวะ มี leader เป็น warlord นะครับ ก็ คือมันซ้ำกันอะผมก็รู้สึก เสียดายนิดนึงที่ไม่ได้อยากได้ trader เหมือนกันนะ อีกคนหนึ่งคืออยากได้ trader นะครับ ตอนนี้คือ อ๋อแล้วก็ อ่า point หลักของเราเนี่ยคือเราจะเล่น Sheriff ใช่ไหมเราต้องหานายอำเภออีกคนหนึ่งนะครับ ก็ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปหาของวัสดุก่อสร้างนะครับ quest แรกเนี่ยคือ ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเอา เอ็ม โฟร์ ไปด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่า มีปืนตอนแรกเนี่ยถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีมากๆ ไม่งั้นคือเดี๋ยวเอาตัวรอดจาก Feral ไม่ได้นะครับ มันถามว่ามันสู้ด้วย melee ได้ไหมเนี่ย ได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าในช่วงแรกเนี่ยที่เรายังไม่มี Blood Plague Cure เอาไว้ใช้เนี่ย การไปสู้กับ Feral เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเค การไปสู้กับ Feral ในในตอนแรกเนี่ย ถ้าเราติดเชื้อมาแล้วยังไม่ได้ทำ quest ที่ปลดล็อกการ craft อ่าเขาเรียกว่าอะไร Blood Plague Cure เนี่ย มันจะเป็นปัญหานะครับ เพราะว่า Lethal Zone ติดเชื้อไวมากนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาในการที่จะกินยาได้ทั้งหมดเนี่ย สิบนาที เอ้ยห้านาทีหรือสิบนาทีวะจำไม่ได้ เออ เอาเป็นว่ามันเร็วนะครับ ซึ่งไอ้ quest เก็บ Blood Plague sample เพื่อเอามาทำอ่า Blood Plague Cure เนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ตอนนี้ไง เราต้องไปหาของก่อนนะครับ ถ้าเราติดเชื้อตั้งแต่ quest นี้เลยเนี่ย แตกนะครับ ตายนะ เออ เพราะงั้นระวังนะครับ คือถ้าใครมี Legacy บุญของ Warlord แล้วเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ ให้เอามาเริ่มต้นนะครับ เพราะว่ามันโอเคมากๆนะครับ ในการที่จะเอาตัวรอดในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยในหัวผมคิดว่าผมจะอ่าเล่นในโซนตรงนี้เนี่ย เก็บของให้ให้ให้ทุกคนเนี่ยมีกระเป๋าสามกันก่อนกระเป๋าสาม <laughs> พูดเป็น พับ จี เลย มีกระเป๋าใหญ่กันก่อนให้ครบทุกคนนะครับ แล้วก็อ่าเอาคนเข้าอีกสักคนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยย้ายออกนะครับ ไปยังพื้นที่ที่มีชื่อว่า Western Builder Supply น่าจะชื่อเมืองนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ไม่ใช่เมือง น่า น่าจะชื่อบ้านนั้นนะครับ เป็นบ้านที่ บ้านที่เป็นโกดังอ่ะ เออ นะ ครับก็กะว่าจะไปอยู่ตรงนั้นสักก่อนนะครับ
Well, at least it's
แล้วก็ loot ในเมืองเซาท์ฮอปสันนะครับ เพื่อเอาของสักสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็เริ่มทำ quest ที่จะทำลาย Plague Heart นะครับ ตอนนี้เนี่ย Plague Heart คือผมจะไม่เอาปืนไปยิงแล้วนะครับ ผมจะเอาแต่ปืนไอ้ไม่ไม่ใช่ ผมจะเอาแต่อาวุธสองมือไปทำลายนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับ น่าจะเร็วที่สุดแล้วนะ แล้วก็น่าจะ safe ที่สุดแล้ว เพราะว่าเอาปืนไปยิงเนี่ย เสียงมันดังอีกนะครับ แล้วก็คือเก็บปืนไว้ใช้ตอนที่เกิดอะไรที่แบบฉุกเฉินดีกว่านะครับ ฉุกเฉินดีกว่านะ แต่ตอนนี้คือเราต้อง drop อาวุธสองมือให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งมันไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับ <laughs> ใน Lethal Zone เนี่ยคือของมันเหลือน้อยนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ loot เลยนะครับ ก็ <sighs> ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงเลย เออ อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องเสียงเนี่ย อ่า อย่างที่คนรู้รู้กันนะครับว่า Lethal Zone เนี่ยจะมีเสียงที่ค่อนข้างดังกว่าปกติมากนะครับ เพราะงั้น อ่า ผมจะเล่นอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง morale ในบ้านนะครับ หรือ เรื่องอ่าค่า
No more dead fuckers here.
ความที่เขาเรียกว่าอะไร ค่าความ ค่าความสุขในบ้านอ่ะ เออ เอา เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ค่าความสุขในบ้าน ไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน จะเป็นปัญหาก็
This makes dodging zombies worth the risk.
เพราะว่า คือมันมาถึงเนี่ยมันจะติดลบประมาณ สามสิบ ใช่ไหม ซึ่งมันค่อนข้างยากนะครับ ที่ทำให้มันกลับเป็นสีเขียวหรือว่าเยอะกว่านี้เนี่ย เพราะงั้นผมคิดว่าผมจะเอา Facility ของ Red Talon มาใช้นะครับ อย่างเช่น เอ่อ Head อะไรวะ Headquarter มัน มันเหมือนเป็นเล้าระดับเล็กอะ่ะ เออ เพื่อเอามาเพิ่มค่า Morale นะครับ แล้วก็จะมุ่ง
I'm making some good progress over here.
มุ่งเน้นไปที่การ เพิ่ม Morale โดย โดยด่วนๆเลยนะครับ อย่างเยอะเลยนะ เพราะว่าปัญหา เนี่ย
Okay, well that's that.
ถ้าเราไม่เพิ่ม ค่าตรงนั้นนะครับคนในบ้านเนี่ยจะเริ่ม
Just what I like to see. No zits.
นัวกันเองนะครับ คือแม่งเริ่มงัดหน้ากันเอง ซัดหน้ากันเพลินทุกวันเลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวตัวละครที่ผมหามาเนี่ย กว่าจะสุ่มมาได้เป็นชั่วโมง เนี่ย
Now that's a scrub.
มันจะออกจากบ้านไปก่อนนะ ครับ เพราะงั้นคืออย่าเนี่ยไม่เอานะครับ
Sorry it took so long. Awesome.
ไม่เอานะ ผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนนะครับ เพราะงั้น อ่า ภารกิจต่อไปของเรานะครับ อ่า ห้ามตายใช่ไหม อ่า เล่นทริฟ แล้วก็สร้างมุ่งเน้นไปที่สร้างความสุขในบ้านนะครับ <laughs> คือมันยอมไม่ได้จริงๆอ่ะ เล่น Lethal Zone คือมัน มันขึ้นยากอ่ะไอ้ค่านั้นอ่ะ เพราะงั้นคือเอาให้สูงๆมาดีกว่าเลยครับ แล้วก็ไอ้ค่านั้นอ่ะมันจะส่งผลทำให้ตัวละครในบ้านนะครับ เรียนรู้ skill อะไรไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะ
This place is full of crap.
สร้างของได้ไวขึ้นมากเท่านั้นเองนะครับ ก็อ่ามีไว้ก็ดีนะครับ มีไว้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ เรียนรู้ skill ได้ไว แล้วก็สร้างสิ่งของได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ skill เนี่ย ตัวละครที่ผมจะเอาอ่ามาก่อนนะ แรกๆเลยเนี่ยคือตัวละครที่มี skill utility นะครับ เพราะว่าผมจะเอามาสร้างแปลงผักนะครับ คือแปลงผักเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะครับ <gasps> โอ้ เห็นอะไรอยู่ในป่าตรงนั้นไหมฮะ แม่ อยู่แถวบ้านเลย โอ้โห หน้าบ้านเลยนะเนี่ย Feral ครับ Feral มันหายไปไหนแล้ววะน่ะ ช่างมันไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่าอยู่นั่นเองอยู่นั่น <laughs> เจอ Feral เลยครับนี่ถ้าผมไม่ได้เอา Legacy Boon ของ Warlord มาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดเติมน้ำมันก่อน ถ้าผมไม่ได้เอามานะคือ อ่าอาจจะต้องวิ่งหนีนะครับอาจจะอาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่า มันเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันสู้ยากอ่ะเออมันสู้ยากนะครับ Feral เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวเราลากมันออกมาไกลๆก่อนดีกว่าครับเพราะว่าตรงนั้นมีซอมบี้เยอะนะเดี๋ยวยิงปุ๊บแล้วมันแห่กันมาเยอะนะครับโอเคมา เออ เออ เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออทีนึง เออ เรียบร้อยครับ Feral ตัวแรก สบายสบายนะครับเนี่ยเห็นไหมสบายนะครับถ้าเรามีปืนก่อนเนี่ยคือ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยแต่ ต้องบอกนะอย่างนี้คือ อ่าถ้าสมมติว่าไม่ได้เอา Legacy Boon ของ Warlord มาเนี่ยก็แนะนำว่าเปิด map มาปุ๊บหาน้ำมันนะครับแล้วก็เติมน้ำมันรถแล้วทีนี้เนี่ยก็ไปร้านขายปืนหรือไม่ก็ฐานทัพทหารนะครับเพื่อเอาปืนมาก่อนนะคือมัน อันนี้แนะนำเลยคือมันช่วยได้เยอะนะครับสำหรับตัวละครธรรมดานะที่ไม่ใช่ Red Talon นะครับคือ Red Talon เนี่ยเขามีปืนอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับพวกเขานะครับคือตัวละครธรรมดาเนี่ยผมแนะนำว่ามาถึง ให้รีบไปหาปืนก่อนนะครับถ้าเล่นใน Lethal Zone นะคือโซนอื่นเนี่ยไม่อะไรมากนะครับคือ Feral มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเป็น Lethal เนี่ยคือนะแนะนำนะครับแนะนำว่าไปหาปืนก่อนนะครับจะทำให้ชีวิตเนี่ยอยู่สบายมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ตายนั่นเองนะเสียงมันแบบมันก็ดังอะนะคือแบบทำแบบนี้คือเสียงมันดังนะครับแต่ทำไงได้อะไม่มี
Gotta be quieter.
stealth ว่าเออยัง skill ยังไม่ถึงนะครับอู้ คอมพิวเตอร์ โอเค
No Zeds around.
drop ได้ หนังสือ skill คอมพิวเตอร์นะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ยเสียงดังอีกแล้ว
Maybe we're making a den of the fuckers.
เออ
Time to bail on this dump.
โอ้โหโอ้ยเชี่ยตกใจโอ้ย
Better finish that one off.
โอ้ย โอ้ยเกือบแล้วโอเคตะกี้นะครับได้หนังสือ utility นะโอ้ยดีมากๆครับดีมากๆไม่ต้องไปหาคนที่มี skill นี้แล้ว โอ้ยเยี่ยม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 มากเยี่ยมมากเอ่อตัวละครสามตัวของผมเนี่ยมันไม่ได้มี skill อ่า community skill อันที่ห้านะครับเพราะ งั้น
Gotta try something else first.
อ่าเดี๋ยวผมเอาคริสเตียนเนี่ยเป็น utility เลยแล้วกันนะครับเรียนเรียนอะไรเรียน utility
Guess I kept learning to be useful after all.
ลิ้นอะไรเนี่ย เรียน utility เลยแล้วกันนะครับโอ้ยโทษทีโทษทีลิ้นมันพลอนกันนะครับโอเคตอนนี้คริสเตียนได้เรียนรู้ utility แล้วนะครับก็ อ่าปลดล็อกความสามารถที่ จะใช้สร้างพวกไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสวน
Where am I gonna fit that?
ผัก
I've seen enough of this place.
แบบ
Let's go.
เขาเรียกว่าอะไรวะ ไฮโดรโปนิกนะครับแล้วก็ขั้นสองเนี่ยเราจะสามารถ
This dump is clear.
อัพเป็น electrical ที่เป็น skill สายของไฟฟ้าแล้วก็ plumbing skill ของน้ำได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับเพราะว่ามันเก็บ
And I'm out of gas.
skill อีกนานนะครับกว่าจะได้นะอันนี้ถือว่า เป็นรอบที่ผมเล่นโอเคมากเลยนะเพราะว่าการหาหนังสือ skill เนี่ยมันบางทีเราต้องไปหาในใน เขาเรียกว่าอะไรอะร้านหนังสือหรือไม่ก็ออฟฟิศทำงานนะครับ ซึ่งโอกาสเจอเนี่ยถามว่ามันมีไหมมันก็มี
This load's gonna wear me out.
แต่บางทีมันอาจจะได้ skill ที่เราไม่ได้ต้องการไงตอนนี้คือผมรู้สึกพอใจมากๆกับการเล่นรอบนี้ใหม่เลยครับ รอบที่ผมไปถ่ายก่อนหน้านี้เนี่ยคือค่อนข้างลำบากกว่านี้นะ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ยโดน loot ไปซะหมดแล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ loot เลยนะ เพราะงั้นตอนนี้คือรู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ได้ utility มาก่อนนะ สบายมากครับ ยิ่งมีสวนผักไว้ นั่นหมายความว่าเราจะมีที่ผลิตกับข้าวอาหารเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมทำให้ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอา อาหารไม่พอเท่าไหร่นะครับ
Thought the fighters were built tough, sure.
แล้วก็ตัวละครหลายตัวในเกมนี้นะครับ มักจะมีนิสัยที่ชอบให้มีสวนผักในบ้านอยู่นะครับ เพราะงั้นคือมีปุ๊บโมเดลเพิ่มเยอะแน่นอนนะครับ อันนี้คือโอเคมากๆเลยนะ ปืนเนี่ยมันต้องใช้ประหยัดหน่อยนะครับ เพราะว่ากระสุนตอนแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมี เพราะงั้นคือยิงแบบเฉพาะที่มันจวนตัวจริงๆนะครับ
Okay, that's my last mag.
แล้วค่อยอ่าหนีเอาดีกว่านะครับ ช่วงแรกนะ โอเค เดี๋ยวเรา ไป
Keep an eye out for me.
คุยกับเพื่อนนะครับ ซูซานชื่ออะไรเนี่ย ซูซานโอ้โห double N เลยนะครับ double N E คือซูซานโอเค เดี๋ยวเราไปคุยเลยครับ เป็น quest ที่อ่าอ่าเพื่อนเนี่ยจะให้เราไปทำลาย Plague Heart หรือว่าไปหา Plague Sample มาเพื่อที่ทำ Plague Cure นะครับ ก็อ่าตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าแนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครที่
The safest way to collect samples is by killing plague zombies.
ไม่อยากไปตี Plague Heart ก่อนนะ คือ แบบ ผมเข้าใจตอนแรกเนี่ยมันยากนะครับเพราะว่า
There's a skate park nearby.
คือเราไม่มีอาวุธ
That whole area should be crawling with infected zombies.
สองมือด้วยนะครับ แล้วก็ อ่าตัวละครเนี่ยยังไม่ได้เก่งมากนะครับ ผมแนะนำว่าให้
Or
ฟาร์มในพื้นที่ตรงนี้ก่อนเนี่ยเพื่อเอาหน้าไม้นะครับ เพราะว่าหน้าไม้เนี่ยจะเพิ่มโอกาส drop rate ของ Blood Plague Sample นะครับจากการฆ่าซอมบี้ Blood Plague นะได้เยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้เผื่อใคร ไม่รู้นะผมจะ
Helping out like this is a good way to make friends.
บอกไว้ก่อนนะครับว่า หน้าไม้เนี่ยมีโอกาสทำให้ซอมบี้ Blood Plague เนี่ย drop Blood Plague Sample เยอะกว่าปกตินะครับ เพราะงั้นผมแนะนำเลยนะถ้าใครเล่นในโหมด Lethal Zone เนี่ยแล้วไม่อยากทำอ่า quest นี้โดยที่แบบยากๆเนี่ยคือแนะนำว่าให้ไปเก็บหน้าไม้นะครับ หรือไม่ก็ไปที่ โอ้โอ้ไม่เห็นได้ไงนะ <laughs> ไม่เห็นได้อย่างไรนะโบเทอร์ อือหือเกือบไปละเกือบไปละอ่ะโอเค ก็ไปที่ Plague Heart นะครับ แล้วก็ใช้ stealth kill ฆ่าพวกซอมบี้ Blood Plague เอานะครับ ก็ถามว่าโอกาส drop เนี่ยมันจะ drop ไหมมัน drop แหละ แต่เพียงแต่ว่าหน้าไม้เนี่ยมัน drop เยอะกว่านะครับ เพราะงั้นมีหน้าไม้แล้วก็ไปบ้าน Blood Plague แล้วก็เอาหน้าไม้เนี่ยยิงหัวซอมบี้ Blood Plague ก็จะสบายขึ้นนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะคือหลายๆคนไม่รู้นะครับ ก็ไปหาหน้าไม้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หายากนะ ผมคิดว่าเพราะว่าพื้นที่ในแบบนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ตั้งแคมป์เพราะฉะนั้นอ่าผมแนะนำว่าให้ไปรู้ตรงพวก
Thing I got low expectations.
บ้านพักที่มันจะเป็นแบบเหมือนโฮมสเตย์อ่ะที่คนมาคนมาบ้านคนมาตั้งแคมป์แล้วนอนกันอ่ะเออในตรงนั้นเนี่ยมันจะ drop หน้าไม้อยู่บ้างนะครับ อยู่บ้างนะ ผมหมายถึงว่ามันไม่ได้จะ drop ทุกครั้งนะ ยิ่งใน Lethal Zone เนี่ยคืออาจจะ
No Zeds around.
มีโอกาสที่ไม่
Maybe we're making a dent in the fuckers.
drop นะครับ ก็ไปดูก่อนไม่เสียหายนะครับ ไปดูก่อนมันมันไม่เสียหายหรอกนะ เฮ้ย ผลเสียของการยิงปืนเนี่ยนะเนี่ยฮะ ผลเสียการยิงปืนนะครับ มากันเต็มไปหมดเลย แต่ ไม่เหมือนอะไรเนี่ย เข้าแถวซื้ออะไรกันครับ ข้างหน้าเนี่ยทำอะไรกัน ฮัลโหล <laughs> เฮ้ยก็หวานหมูดิ เออ แอลตายไปหนึ่ง <laughs> เอ้ยต่อแถวอะไรกันวะเนี่ย เออ โอเคโอ้ยปั๊มสนุกเลย เดี๋ยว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 มีหัวแถว มีหัวแถวกำลังเดินมา มีหัวแถวเดินมา <laughs> เดี๋ยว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 ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นครับ ไม่เห็น อืม เอ้ย ยังไม่เห็น โอเค โอเค stealth ไม่แตก <laughs> วู้เรียบร้อยทั้งตี้ โอ้โห สบายว่ะ แม่ง คริสเตียนนายเก่งมาก อือหือ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เนี่ย อย่า อย่ายิงปืนพร่ำเพรื่อนะฮะ มันจะเจออะไรแบบนี้นะครับ เพราะงั้นระวังนะฮะ รถก็ไม่ได้ดีเลยนะครับ คือรถเนี่ยจะพังแหล่ไม่พังแหล่นะ คือถ้าโดนลุมเนี่ยก็คือรถพังแน่ๆนะครับ ผมคิดว่านะ เพราะงั้นระวังนะครับ เรื่องปืน เรื่องเสียงเนี่ย อ่า ไม่ควรนะฮะ ไม่ควรยิงเล่นนะครับ ผมเนี่ยยังจำความรู้สึกตอนเล่นเกมนี้ครั้งแรกเลยนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็น outpost แห่งแรกเลยนะที่ผมมาทำนะครับ ก็คือ อื้อหือ เยอะว่ะ ซอมบี้ คือไอ้ตรงนี้เนี่ย โอ้ เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ไหวไหมวะ ไหวแหละ ไหวแหละ คือตรงนี้เนี่ยเป็นที่แห่งแรกที่ผมมาทำ outpost นะครับ ตอนที่เล่น State of Decay ครั้งแรกๆเลยเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเท่ไง โอ้โอ้ เดี๋ยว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  เอ่อ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว เดี๋ยวนะ อือ อือ อืม อืม อือ โอ้ย ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ อืม อืม โอ้ย เออ โอ้ย อืม ทำไงดีเนี่ย เอ่อ ไม่อยากยิงปืนอะ ไม่อยากยิงปืนอะ ตัวละครไม่ค่อยมี skill ด้วย เดี๋ยวนะ เอ่อ ใช้วิธีหลบเอาแล้วกัน เออ ยังไง ยังไงก็ไหนๆแล้วปั๊ม skill เลยตรงนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ fighting เดี๋ยว fighting เต็มแล้ว โอเค เอ่อ อืม เอ่อ ยังไงดี เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาเวลาไป up ดีไหม แต่หน้าสิวหน้าขวาน โอ้ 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 โอ้โห เวลาหน้าสิวหน้าขวานอย่างนี้เดี๋ยวนะ อ่า โอ้ย stamina หมด เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบันได ขึ้นบันได ขึ้นบันได โอ้ย เฮ้ย อะไร Endurance กับ Close Combat โอ้ย จังหวะนี้ต้อง ต้อง Endurance แล้วแหละ จังหวะนี้ต้อง Endurance แล้วครับ <laughs> เฮ้ย เอามายกมาดีกว่า เออ โอเค โอ้ย โอ้ย เกือบไปละ เกือบไปละ อ่า ทำไมผมถึงไม่เอา Close Combat โอ้ย โอ้ย เหี้ยจะตายไหมเนี่ย <laughs> ทำไมผมถึงไม่เอา Close Combat เพราะว่าคือเล่นใน Lethal Zone เนี่ย มันหาจังหวะที่จะใช้ Close Combat ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า skill มันเนี่ย มันเป็นแค่มีดสั้นที่ที่มันตีแบบ Single Target แบบยังไงอะ วงโปรมันแคบอะเออ แล้วมันออกท่าช้าหน่อยหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมันเปลือง stamina นิดหนึ่งนะฮะ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเปลืองเยอะนะ แต่มันหาโอกาสใช้ยากอะเออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเอาตัวอื่นแล้วกันนะครับ คริสเตียนเนี่ยผมเอาเป็น Endurance แล้วกันนะครับ เพราะว่าเอามาเป็น skill อ่า Grand Slam เอ้ย skill อะไรวะ skill ยกอะจำชื่อไม่ได้นะครับ เออ นั่นแหละ เอามายกศัตรูนะครับ ก็ อ่า skill นี้นะครับจะบวกเลือดให้เยอะขึ้นมาอีกนะ เพราะงั้น อ่าคริสเตียนเนี่ยน่าจะมีเลือดเกิน สองร้อย เกือบ สามร้อย เลยมั้งครับ <laughs> ถ้า skill มันเต็มนะ ถ้า skill มันเต็มนะครับ แล้วก็มี buff พวกอ่า fighting อะไรพวกนี้นะครับอ่าหมายถึงอะไรวะ หมายถึง fighting gym พวกยิมอะฮะ ก็อ่าเลือดของคริสเตียนเนี่ยน่าจะพุ่งทะลุหลอดมหาศาลมากๆ ก็เรียกได้ว่าตายยากนะครับ โอเค ผมสร้าง outpost ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาเป็น outpost กระสุนนะ แล้วก็อ่าดูซิว่ามันจะ drop ปืนอะไรดีๆไหม ก็หวังว่ามันน่าจะ drop พวกอันนี้นะ กระสุนแบบจุดห้าศูนย์ไม่ก็กระสุน เอ็ม โฟร์ นะครับ เพราะว่าน่าจะใช้ได้บ่อยนะครับตอนนี้ตอนนี้น่าจะใช้บ่อยที่สุดแล้ว โอ้ไม่เจออะไรเลย โอ้โอ้ไม่เจอปืนเลยอะอะไรวะ เจอแต่กระสุนอะอันนี้ โอ้ โอเค ลูกซอง Kel-Tec อืม แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ได้ดีขนาดนั้น
Almost out of that.
อยากได้จริงๆอะคือเป็น เอ็ม โฟร์ ไม่ก็ snipe นะ
I'm done scoping out this place.
flashbang เกลือ เกลือจริงๆ เกลือมากๆโอเค เดี๋ยวเราไป loot ตรงบ้านตรงนั้นนะครับ ที่มันจะเป็นบ้านพักของพวกคนที่มาตั้งแคมป์นะครับ ก็ที่ผมบอกไปนะคือ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพวก โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 ถอยถอยถอย <laughs> โอ้ยไม่ไปแล้วเฮียแม่งอยู่กันสามตัวเลย Bloater Screamer Feral อยู่ครบเลยนะ แต่ก็แบบคิดไปคิดมาอีกทีเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมไปอยู่อีกบ้านหนึ่งดีกว่านะครับ บ้านที่มันชื่อว่า Rusty Rosie นะ คืออ่ามันอยู่ใกล้ๆแค่ตรงนี้อ่ะ คือออกจากทางอ่าแคแคมป์วินเชสเตอร์เลยจุด checkpoint ของทหารไปแล้วก็ก็เจอแล้วอ่ะอืมผมว่าน่าจะไปอยู่ตรงนั้นน่าจะดีกว่ามั้งครับ เพราะว่าอ่าอย่างน้อยเนี่ยคือเราไปเอา auto shop ก่อนมันอ่าบ้านนั้นเนี่ยมันจะมี auto shop นะครับที่เราสามารถอ่า craft อุปกรณ์อัปเกรดรถได้ แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะมีรถใช้รถที่สามารถอ่ารถที่อัปเกรดมาแล้วเนี่ยเอามาใช้ก็อืมมันก็น่าจะดีอุ๊โอ้มี Bloater แต่ตอนนี้เนี่ยคือแบบรถมันชนอะไรมากไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าอ่ามันขึ้นควันขาวแล้วครับ แล้วก็ Lethal Zone เนี่ยคือมัน damage มันแบบแป๊บเดียวรถพังแล้วนะครับ เพราะว่าอ่ามันปรับ damage นะ damage ทุกอย่างจากที่ซอมบี้ทำกับรถอะไรพวกนี้เนี่ยคือเพิ่มเยอะมากนะครับ เพราะงั้นอ่า auto shop น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน เราน่าจะได้รถมาใช้รอบนี้นะคือผมคิดว่าเราน่าจะได้รถดีๆมาใช้ครบทุกคันนะครับอ่าที่ในหัวผมคิดไว้นะ ผมว่าจะเอารถรถตู้รถ Trial Beast นะครับ มันเป็นรถแบบอ่ายุคสมัยสงครามโลกที่สองแล้วพออัปเกรดเป็นระดับที่สองเนี่ย มันจะกลายเป็นรถ Trial Beast นะครับ ที่มันจะมีเขาสัตว์อยู่ด้านหน้านะ รถคันนั้นเนี่ยผมใช้บ่อยนะครับ ความเร็วก็ไม่ได้แรงอะไรมาก แต่เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ข้อเสียของมันคือรถแม่ง drift ตลอดเวลานะครับ คือเลี้ยวเข้าโค้งปุ๊บแม่ง drift ให้เลยนะ <laughs> ก็ อ่าจะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จะเจอหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ ก็เดี๋ยวต้องต้องลองสุ่มให้ได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ อืมไอ้บ้านนั้นน่ะมันมี Cleo Drop ใช่ไหมเออบ้านนั้นมี Cleo Drop นะครับ ก็ เดี๋ยวจะได้เปิดดูอ่าเปิดดูกันนะครับว่ามันได้อะไรส่วนใหญ่มันก็เป็นพวก material ของอะไรที่อยู่ข้างในนั้นนะครับ มันไม่ได้มีอะไรเหมือนภาคแรกมากนะครับ ภาคแรกเนี่ย เราก็จะเจอ Cleo Drop เหมือนกันนะครับ ซึ่งโมเดลที่เขาใช้เนี่ยมันก็เหมือนกันเลยนะ คือมันจะเป็นกล่องคล้ายๆแบบตู้คอนเทนเนอร์หล่นลงมาจากฟ้านะครับ ในภาคแรกเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับ ในภาคแรกก็เป็นเหมือนกันนะ ซึ่งผมก็ได้เก็บข้อมูลส่วนนี้เนี่ยเอาไปทำใน Red Talon Story เรียบร้อยแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะคือ อ่าต้องรายงานก่อนว่าผมได้ทำการรีเมคใหม่หมดนะครับ เพราะว่าอ่าดูจากไฟล์เสียงแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวนะนะอ่ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวอ่าดูจากไฟล์เสียงที่ผมต้องทำการจัดการแล้วเนี่ยคือมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยพากย์เสียงไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วมาเช็คอีกทีคือคิดว่า อืมมันเยอะเกินไปแล้วก็น่าจะทำให้คลิปเนี่ยมันรู้สึกว่าเอื่อยเฉื่อยเกินไปโอ้โอ้โอ้เอ่อคลิปมันเอื่อยเฉื่อยเกินไปนะครับ เพราะงั้นผมเลยรีเมคใหม่หมดเลยนะณตอนนี้ก็คืออ่า run progress ไปได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการ อ่าสรุปเนื้อเรื่องใหม่ออกมาเป็นคำพูดให้มันเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยมัน อีกนิดเดียวเนี่ยมันจะเสร็จแล้ว แต่เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า อ่า quality ที่คลิปมันจะออกมาเนี่ยมันมันยังไม่โอเคนะครับ มันยังไม่โอเคนะ คืออืมมัน มันต้องพากย์เยอะแล้วก็ข้อมูลอะไรเนี่ยมันจะย่อยได้ไม่หมดนะครับ คือผมลองผมลองวาดฉาดแล้วเนี่ยวาดวาดวาดแผนภูมิวาดกราฟวาด blueprint ของผมขึ้นมาเองเนี่ยคือ มันให้พูดแบบพากย์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจับจุดยาก เพราะงั้นผมเลยคิดว่าจะทำเป็น map นะครับเป็นเป็น mind map นะขึ้นมาว่าคนนี้เกี่ยวข้องยังไงบ้าง คนนี้เกี่ยวข้องยังไงบ้าง คือทำเป็นเหมือนแบบอ่าเคยดูในหนังเรื่องสืบสวนไหมครับที่เขาจะแปะแปะหมุดไว้บนไว้บนบอร์ดนะครับ แล้วก็เอาเอาเอาเชือกอะ โยงอีกหมุดหนึ่งเพื่อดูว่าคนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับคดีไหน คนนี้เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับใครนะครับ ผมจะทำแบบนั้นนะ เพราะว่าข้อมูลมันเยอะ อย่างแรกคือข้อมูลมันเยอะ อย่างที่สองคือตัวละครแม่งเยอะมากนะครับ ตัวละครแม่งเยอะจริงๆนะครับ เนื้อเรื่อง Red Talon ที่ผมจะมาพูดนะ เพราะงั้น อ่าตามนี้นะครับ ก็ณตอนนี้ก็คืออาจจะต้องรอก่อนนะครับ อ่าสัก สองสามวันนี่แหละนะฮะสองสามวันน่าจะโอเคแล้วนะครับ ระหว่างนี้ก็ดู อ่า Lethal Zone แล้วก็ Dragon Age พังๆไปก่อนนะครับ เอามาลองไปดูอีกรอบครับว่าเราจะเจออะไรตรงนี้ไหมเมื่อเมื่อตะกี้เมื่อตอนที่เรามาคือเราเจอ แม่งไม่ได้ต่างจากตะกี้เลยนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งร้อง โอเค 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 เออโอเค เรียบร้อยครับ โอ้ย ข้างในมันมีของอะไรดีขนาดนั้น ถึงได้เฝ้าอะไรกัน <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ย มาตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ที่ผมบอกนะว่ามันจะเป็นบ้านพักของคนที่มาตั้งแคมป์นะครับ ก็ข้างในเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันน่าจะมีกระเป๋าอยู่นะครับ แล้วก็หน้าไม้ด้วยผมก็หวังว่าผมจะ drop ได้นะครับ มามาดูกัน ไหนเอ่ย โอ้โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มารู้ดีกว่าครับ กระเป๋ามา เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
Find useful stuff.
แม่เจ้าได้แล้วแจมแจมแจม โอเค อืม เรียบร้อยครับได้กระเป๋าใหญ่ โอ้ยดีจังดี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 มารู้ต่อครับเผื่อได้ของดีโอ้ยบ้านนี้เยอะจังอืม อืมโอเคเรียบร้อย ไหนอันนี้ได้อะไรโอ้เสียงดังอีก ได้อะไรอืมกระเป๋าใหญ่แล้วแจม แจมแมวมากแจมแมวมากใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้
That's a lot of stuff.
โอ้โอ้ อืม ใช้ได้เลยมานี้คุ้มเลยครับเพราะว่าได้ทั้งหน้าไม้แล้วก็ได้กระเป๋าด้วยนะอืม ใช้ได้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 แนะนำนะครับมาด้วยนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมมาทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่า
Nobody else is home.
drop rate มันเยอะจริงๆเออเพราะงั้นมาเก็บด้วยนะครับใครที่เล่น Lethal Zone แบบนี้อยู่เนี่ยเอออย่าลืมนะฮะเริ่มต้นเกมให้มาแถวๆนี้ก่อนนะครับเพื่อเอา
Zed's around.
เอ่ออุปกรณ์
Nobody's getting tired.
กระเป๋าแล้วก็หน้าไม้นะครับมันคือมันจะช่วยช่วยชีวิตเราได้ในระดับหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะมันโอ้เนี่ยได้แล้วเห็นไหม
Put that.
แม่ดีจังเลยอืมสบายสบายเลยว่ะได้ครบสามคนแล้ว ไม่ <laughs> ต้องทำอะไรมากเลยครับได้ครบได้กระเป๋าครบสามคนแล้วเอออย่าลืมมานะเออของมันดีนะครับโอเคครับวันนี้นะฮะเราพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part สองนะครับ part สองเนี่ยผมคิดว่าผมจะรับคนเข้ามาเพิ่มนะครับยังไงก็ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ